ในยุคที่ผู้คนสามารถเข้าถึง และมีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยีมากขึ้น อีกทั้งบทบาทของอุปกรณ์สื่อสาร และสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบไร้สาย มีอิทธิพลอย่างยิ่งในการดำรงชีวิตของมนุษย์ สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูล ทั้งข้อความและรูปภาพได้อย่างง่ายดาย
แนวโน้มการประกอบอาชีพของพ่อค้าแม่ขายก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน จากที่เราเห็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามท้องตลาดหรือห้างร้าน ไปการประกอบธุรกิจแบบดั้งเดิม
การใช้ประโยชน์จากสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียจึงเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงสินค้าและบริการของเราได้อย่างง่ายดายและสะดวกยิ่งขึ้น
จะดีแค่ไหนจะดีกว่าไหม ถ้าโรงเรียนของเรามีหลักสูตรการเรียนการสอน และฝึกปฏิบัติให้นักเรียนสามารถออกแบบสินค้า หรือสร้างผลิตภัณฑ์โดยใช้วัตถุดิบและวัสดุในท้องถิ่น สามารถเข้าถึงสินค้าและบริการของเราได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับทุกท่าน
มาสัมผัสการเรียนรู้
มาสัมผัสการเรียนรู้ในห้องเรียนนวัตกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ
ในห้องเรียนนวัตกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ในยุคดิจิทัล
ในยุคดิจิทัลด้วยพารอดโมเดล
ด้วยพารอดโมเดล
โรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา เป็นโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ตั้งอยู่ที่อำเภอพบพระ จังหวัดตาก นักเรียนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงและเมียนมา นักเรียนมีสภาพความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากและยากจน ควรได้รับการส่งเสริมให้มีทักษะอาชีพ โรงเรียนจึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ เรื่อง มีงานทำ มีอาชีพ สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนจึงได้สำรวจสภาพปัญหา ความต้องการของผู้ปกครองและนักเรียน เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและชุมชนเป็นฐาน ดำเนินการส่งเสริมทักษะอาชีพที่หลากหลาย อาทิ การนวดผ่อนคลายด้วยลูกประคบสมุนไพร การทำเบเกอรี่ ผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกระเหรี่ยง และน้ำพริกต่างๆ เป็นต้น เพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้แก่นักเรียนมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังความร่วมมือ ได้สร้างบุคลากรคุณภาพ คือ ครูสามเส้า ได้แก่ ครูในโรงเรียน ครูพ่อแม่ และครูในชุมชน ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตนักเรียนที่ดีขึ้น ด้วยผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศ ประจักษ์แก่สายตา และเป็นที่ยอมรับแก่ชุมชนว่าเป็นโรงเรียนพารอด เนื่องจากสามารถสร้างรายได้เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้มีรายได้ระหว่างเรียนได้จริง ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นำมาสู่การพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้ก้าวทันเทคโนโลยี ด้วยการต่อยอดเป็นนวัตกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัล ด้วย PAROD MODEL วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัล ด้วย PAROD MODEL มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันและแนวทางการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัล สอง เพื่อสร้างและตรวจสอบความเหมาะสมของนวัตกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัลด้วย PAROD MODEL สาม เพื่อศึกษาผลการใช้นวัตกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัลด้วย PAROD MODEL กระบวนการออกแบบและพัฒนานวัตกรรม มีขั้นตอนการดำเนินการแบ่งเป็น สี่ ระยะคือ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและแนวทางการส่งเสริมทักษะอาชีพนักเรียน สอง ยกร่างนวัตกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัลด้วย PAROD MODEL สาม ตรวจสอบความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของนวัตกรรม และ สี่ การประเมินผลการใช้นวัตกรรม แนวคิดการบริหารแบบมีส่วนร่วมด้วย PAROD MODEL เริ่มจากการนำนโยบายสู่การวางแผนอย่างมีส่วนร่วมของชุมชน แล้วรวบรวมปัญหาและแนวทางแก้ปัญหา มาดำเนินการตามแผนที่สามารถยืดหยุ่นได้ พร้อมสร้างโอกาสพัฒนาตามศักยภาพของนักเรียน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ในการคิดริเริ่มเพื่อการแก้ปัญหาหรือพัฒนาสิ่งใหม่ขึ้น ด้วยแนวคิดเชิงออกแบบ สร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์ในตลาดดิจิทัล ผลลัพธ์ที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรม คือนักเรียนมีความรู้และทักษะในการนำเสนอสินค้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ขยายฐานลูกค้าได้มากขึ้น สินค้าเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สามารถจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้น เพิ่มรายได้ระหว่างเรียน โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมสนับสนุน เสริมสร้างทักษะความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเกิดการใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง โดยนำทรัพยากรที่มีในท้องถิ่น ผสานเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชนเผ่ากะเหรี่ยง มาพัฒนาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ผสานกับกิจกรรมที่นักเรียนได้เรียนรู้วิชาผู้ประกอบการร้านค้าออนไลน์ การขายในยุคดิจิทัล เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีนำเสนอธุรกิจในสื่อออนไลน์ สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ชุมชน ก่อให้เกิดการสร้างงานในตลาดดิจิทัล และมีรายได้ระหว่างเรียน
PAROD Model ซึ่งเป็น โมเดลในการใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ จนประสบความสำเร็จได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมเหรียญทองระดับประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นต้นแบบที่จะให้หลายๆโรงเรียน ซึ่งส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นโรงเรียนในพื้นที่สูง แล้วก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารเด็กเหล่านี้เนี่ยขาดโอกาสในหลายเรื่อง ในการพัฒนาเด็กในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเราคงจะต้องควบคู่ไปทั้งวิชาการแล้วก็อาชีพไปด้วยกัน เพื่อให้เด็กเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
นวัตกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัลด้วย PAROD MODEL เป็นนวัตกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ และภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน มีศักยภาพก้าวทันเทคโนโลยี มีความเป็นนวัตกรสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ท้องถิ่น เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ดังปรากฏผลงานที่ได้รับรางวัลดังนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้เป็นตัวแทนจังหวัดตากเข้ารอบ เก้า ทีมสุดท้าย และได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จากการร่วมแข่งขันไอเดียธุรกิจ นวัตกรรมลูกประคบสมุนไพรในกล่องทำความร้อนหรือ Hot Box ในรายการ Win Win War โอ ท็อป Junior ประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศด้านทักษะอาชีพ จากการประกวดนิทรรศการและนำเสนอผลงาน แต้มแสงดาวที่ปลายดอย นิทรรศการการจัดการศึกษาโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารจังหวัดตาก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนห้วยน้ำนักวิทยา จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนานักเรียนในเรื่องการตลาดออนไลน์ และต่อยอดนวัตกรรมการส่งเสริมทักษะอาชีพในยุคดิจิทัล ด้วย PAROD MODEL ด้วยการพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นนวัตกรท้องถิ่น เพื่อออกแบบสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนให้ยั่งยืนต่อไป